ข้างล่างนี่เลยปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้หนอนมันเกิด
ค่ะ
นะเรื่องของหญ้าเพราะบางทีเนี่ย แม่บินวางไข่อยู่ที่ใบหญ้าก็มีเหมือนกันและทำให้เกิดหนอนนะอันนั้นเราต้องเคลียร์หญ้าคำถาม
อืม
อันนี้มาแล้วนะฮะน้องเอ็มจากกูเกิลขอบนะครับชำนาญนะครับเรื่องของหน่อไม้ฝรั่งพี่ถามหน่อยเราคุมหญ้าได้ไหม
สวัสดีครับ ครับ เราคุมหญ้าได้แล้วก็สามารถกำจัดหญ้าหลังงอกได้ในกลุ่มของหน่อไม้ฝรั่ง
อ่า
ค่ะ
อ่า
ซึ่งถ้าเรา ไม่จำกัดโดยตั้งแต่การคุมหรือว่าปล่อยให้มันงอกมาเนี่ยที่ทางพี่กิตบอกเมื่อกี้ว่ามันจะเป็นพืชอาศัยของแมลงศัตรูพืช
ของมันศัตรูพืช
อืม
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการวางไข่หรือว่าการอาศัยดูดน้ำเลี้ยงครับแล้วพอเขาอาศัยเสร็จการแพร่พันธุ์ก็จะมาลงพืชประธานเราก็คือหน่อไม้ฝรั่งอันนี้ก็จะทำให้ผลเสียหายวิธีการแรกเลยในส่วนของที่เราจะใช้หลังลงต้นกล้าแล้วก็คุมก็คือตัวเนโชเอสครับ
เนโชเอสนะครับคุมนี่คือเนโชเอสเนี่ยอัตราการใช้อยู่ที่ประมาณขวดหนึ่งประมาณสักกี่ไร่เอ่ย
ประมาณ3 ไร่ครับพี่
3 ไร่นะครับคุมนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีหญ้า
ครับใช่ครับ มีหญ้าด้วยงอกมาแล้วโดยเราให้ระบบน้ำอยู่แล้วในส่วนของตัวของระบบน้ำหยดเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องวัชพืชแต่ถ้าระบบน้ำพุ่งเนี่ยครับน้ำมันกระจาย
ค่ะ ใช่แล้วก็หญ้ามันจะเยอะ
หญ้า
ใช่ครับ
ใช่หญ้ามันจะกระจาย
เยอะ
แล้วมันได้น้ำตลอดนะการเจริญเติบโตมันก็ไวตัวนี้เราก็จะใช้เป็นในส่วนของยากำจัดใบแคบกันก็ได้
อืม
ใบแคบก็คือใช้เนโชเอสบวกกับ
ครับคือตัว ครับตัวซีซาน
ซีซานะอัตราการใช้เท่ากันไหมเอ่ย
ใช่ อัตราการใช้เท่ากันครับ
นะ อันนี้คำถามที่ต้องกลัว
ที่ก็คือแบบว่ามันจะกระทบกับหน่อไหมเพราะว่าเกษตรกรจะซีเรียสเรื่องหน่อมากค่ะเพราะว่าถ้าฉีดแล้วมันโดนกระทบกับหน่ออะไรเงี้ยผลผลิตมันก็จะลดใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ครับ
แล้วที่เกษตรกรส่วนใหญ่เลยไม่กล้าใช้ยาฆ่าหญ้าเพราะว่ากลัวกระทบกับหน่อเนี่ยแหละค่ะ
่
กลุ่มของสารสองตัวนี้เราไม่กิจไม่มีผลกระทบกับหน่อครับสามารถ
กับหนอนนะครับ
อืม
เลย
สามารถใช้ได้เลยนะฉีดทับได้
ใช่ครับ
อ๋อ
เลยก็คือคุมได้คือเนโชเอสเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่คุมได้นาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคุมได้นานหน่อยแล้วก็ค่อนข้างคุมวัชพืชความปลอดภัยสูงเพราะว่าอันนี้คุมได้แทบทุกพืชเลยไม่ว่าในหน่อไม้ฝรั่งอย่างเดียวนะในอ้อยในข้าวโพดในมันสำปะหลังหรือว่าในผักเนโชเอสสามารถคุมได้หมดเลยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำปลอดภัยต่อผู้ใช้ปลอดภัยต่อพืชประธาน
ความปลอดภัย สูง ใช่ครับ ครับ ครับ
นะเนโชเอสบวกกับซีซานะครับขอบคุณครับ
ซีซานครับ